อ่าครับผม กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ พระเอกของเรานะครับ อ่ายานพาหนะที่สุดยอดของ ออฟโรดอีกหนึ่งผลงานของเรานะครับผม ไปให้ถึงกลับให้ได้นะครับ รอบนี้ อ่า กลับให้ไปให้ถึงกลับให้ได้ปุ๊บ ระบบช่วงล่างสมบูรณ์แบบทุกจุดครับ คงที่เหมือนเดิมนะครับผม บอกได้เลยว่า อ่า ตอนนี้ ไปได้ทุกที่ครับผมไม่ กังวลเลยนะครับผม เป็นเวอร์ชั่นที่ทำการปรับปรุงหลายๆอย่างขึ้นมาจนเกิดความสมดุลที่สุดนะครับผม เป็นรถ ที่เอาไปใช้ลุยอย่างได้เต็มที่นะครับผมไม่ต้องกังวลแล้วก็เป็นห่วงทั้งสิ้นนะครับน้อง D-Max V-Cross ของเรา นะครับพร้อมกับชุดยกคุณภาพมาตรฐานนะครับ นะครับ ต้องรีวิวให้เพื่อนๆชมกัน นะครับมุม camber คงที่นะครับพวงมาลัยตรงนะครับ ดูรอบๆตัว กันก่อนนะครับว่า นะฮะนี่ครับผม รถส่วนใหญ่ที่เข้าทุ่งใหญ่เข้าเข้าไปลุยนะครับล้อ มุม camber ก็จะเปลี่ยนนะครับพวงมาลัยจะเอียงและหนีศูนย์นะครับตอนนี้ มีความแข็งแรงมากนะครับผม เข้าไปได้กลับได้อย่างปลอดภัยนะครับผม มีลุ้นนิดหน่อยครับยาง โดน โดนไม้จิ้มเข้าไปต้องสติมออกมานะครับแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ เริ่มต้นจาก ดูช่วงล่างกันเลยครับ ชุดปรับปรุงใหม่นะครับชุดนี้คือทำปีกนกปรับองศาเพื่อที่จะ bumper stop มุมเพลาไม่ให้ยืดออกจนสุดนะครับผม นะครับ มุมเพลาก็จะยืดลงมา ถูกล้างเอาไว้นะครับเป็นการปรับปรุง หลายๆรอบจนเกิดความ สมบูรณ์แบบแล้วก็มั่นใจในที่สุดนะครับผมอืม ก็จะกลายเป็นชุดงานที่ตอบโจทย์ให้สำหรับลูกค้า <coughs> ที่สนใจอยากจะสร้างแล้วก็ติดตั้งชุดยกกับเรานะครับผม มั่นใจในสินค้าของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมจากผลงานที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับอืมไม่มีอะไรเสียหายเลย ดีมากครับ ปีกนกเวอร์ชั่นใหม่ ครับรองรับกับชุดยกได้ดีเยี่ยมครับ อืม สร้างชุดยอยแปดทิศให้ด้วยครับ ดูข้างหลังกันครับ นะครับ แข็งแรงมากครับชุดยกของเรา นะครับมั่นใจในการใช้งานได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอด ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับอืมขอบคุณ ครับ